มาดูพ่อเปาทำอะไร มาดูพ่อเปาทำอะไร พ่อทำมาหยัง เฮ็ดหยัง เก็บอะไร
เก็บเก็บขยะ
โอ้ทางเราก็แปลนงามแท้ ให้ขยายอย่างที่เห็นนี้อันนี้ต้นอันนี้เขา ทำไมมันสูงแค่นี้ต้นเขาเรียกต้นอะไรนั่นนี่
ต้นหญ้า
ไม่ไม่ไม่ต้นอย่างน้ำ เอ๊ะนี่นะ สูงสูงเนี่ย
ต้นหญ้าฝรั่ง
ใช่หรอ มันมีดอกด้วยบอก
มีดอกขาว
อืม ดอกขาวๆโอ้ยนี่ก็จะทางออกแล้วจะปลูกดอกไม้ใหม่บอก
ทำนาแล้ว
เขาจะทำนา
ถึงเวลาทำนาแล้วหึ
มาดำด้วยเด้อ จะมาช่วยดำ ตกกายยัง
ยัง
เอาตกที่ละ
อีกสองอาทิตย์
ตกตรงไหน
พูดเตนา
โอ้ยไอ้นาที่เราไปทำนั่นบอก เอาแล้วก็ลกมาเห็นมานีเนี่ยนะ
ฮะ
ที่เราไปดำกันน่ะนะ
อันนี้ ของน้องสาวอันนี้นะ
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เขาจะทำนา
เขายังไม่มาถ่ายอยู่นี่มันรก
เออเนาะ ยุงมันก็เลยหลายเนาะ ไม่มีวัวบอกไม่เอาวัวมาปล่อยกิน
ไม่มี ไม่ได้เลี้ยงวัว
เห็ดมีบอน่ะลองเปิดเบิ่งเห็ดงอกเอาน่ะ
ฮะ
ฮะ ไม่แน่เด้อ
มีพวกบ่มี
ถ้าเห็ด ออกสิเฮ็ดใดนี่ ถ้าเฮาเห็นเห็ดหลายๆเห็ดจังใดนี่เฮาสิเก็บทัน
มันบ่มีเดี๋ยวนี้นะมันบ่มี
แม่นบ่เอาน้ำใส่อีหยังน่ะ มันเป็นรูอะไร
กดอันนี้ให้มันส้ม
ฮะ เขาใส่รูอะไร เห็นพ่อใส่ไปในรู
ใส่ลองเบิ่ง อยากรู้หยัง
เอา สิฝังเสาบอก
อยากรู้หยังรู้หนูบ่แม่นหยัง
ฮะ
ล้างเพี้ยใบมะละกอใบอันนี้
อืมเฮ้ย ขยันหลีเนาะ มันเป็นหู้อหย่าง
จังหวะ
เราน้ำใส่ให้หยังมันออกมา
ใส่ไว้ซื่อๆนะ
จะเอาไม้ฝังลงไปในนั้นบอก เอ้าใส่เป็นอิหยังบ่เข้าใจ ใส่เห็นเป็นอิหยังบ่เข้าใจ
ใส่ไว้ซื่อๆนี่แหละ
เอ้า
เอามาชุ่ม
อ๋อให้มันให้มันเข้าไปเลยรากต้นไม้บ่
อืม
อ๋อ บ่ให้น้ำมันหนีไป เอ้าฝนมันก็ตกใส่อยู่เดะล่ะ
ฝนตกมันก็บ่นั่นเด้อ
หึ
ฝนตกเราต้องได้ลดลดคือเก่า
อ๋อมันมันไม่มันไม่อยู่มันไหลไปหนี น้ำคือไหลดีแต่น้ำคืองามแท้
อาบน้ำแต่ที่ไหน
ใส่จออยู่ใส่
ต่ออยู่พุ่น
น้ำคือใส เหรอ น้ำใสงามจนมาเด้อพี่น้อง น้ำสวย มาดูดอกไม้ บ้านไร่ภูหลวง อ๋ออยู่ตรงนี้เอง ท่อน้ำอยู่ตรงนี้ อืม รูปหัวใจ มีนก มีกวาง บ้านไร่ภูหลวง มีดอกไม้อะไรสีม่วงๆแม่เขาเรียกดอกอะไรสีม่วงๆเนี่ย เนี่ย ปานบุรี โอ้สวยเด้อ โอ้ปานบุรีสีม่วงโอ้สวยนี่พี่น้อง มีอยู่สองต้น ปานบุรี สีม่วงนะคะนี่ ถ้ามันออก อันนี้ก็นกยุง บ้านไร่ภูหลวง อันนี้ก็มีกวาง ดอกไม้อะไรเขาเรียกดอกอะไร โอ้ยขยันหลาย
หกมันหกเลยนะ
นี่ก็ตากพริก โอ้ พริกปลูกเองใช่ไหมนี่ เอาคือมีไฟในเตาสิย่างอีหยังนี่
ย่างแล้วล่ะ
ย่างอีหยัง
ย่างเฮ็ดไข่
อ๋อ
แล้วมีหยังย่างกับย่างไง
บ่มีแล้ว ตำป่นบ่
ตำปน
ตำแล้วเหรอ
ย่างแล้วกินแกงเฮ็ดเมื่อกี้นี่ กินข้าวเช้าก่อนแล้วพ่อสิเที่ยงเราก็ต้องกินชั่วโมง
มันสิกินป่นเห็ดต่อ
นั่งกินแล้วค่ำพุ่นละบ่ายพุ่นละยังสิกิน
กองเขาหน่อยขาแม่เขาว่า ขยันอีหลีเด้อคนนี้ ขยันแห้งเด้อ
อันนี้เราเตียงไม่จะเอาไปวางเยี่ยม
นี่เหรอจะไปนอนใช่ไหม
ไม่กลางเตียงเอาใส่นี่เลย
โอ้เตียงจะไป
ถือไปโลด บ้านเช่าแม่ก็คือนี่แหละเตียงนี่แหละ
บอกเออนั่นแหละเนาะ
อืม นอนได้สองคนอยู่นี่
นี่แหละอืมเพราะว่ามันใหญ่ บอมันแข็งแรงนำ
ไม่แข็งแรง อันนี้มันใหญ่เกินไม่เอามันยาว
อืมมันใหญ่เกิน
เอาขึ้นรถยากอะไรนะ
เอออันนี้แหละพอดี
พอดีเลย
มันความยาวก็พอดีความกว้างก็พอดี
กระทัดรัด ทำความสะอาดก่อน
จะได้เตรียมเอาขึ้นไปปูเห็นกลางเต็นท์นอนอยู่แต่ว่ามันก็ไอ้เสื้อนั่นที่เราจะสองอันเหมือนนั้นหนาๆ
หืม
ไอ้โฟมแผ่นโฟมนั่นนะ
แม่จะจะไปหาอันลมได้ถุงลมได้
แผ่นรอง บอกเจะไปถุงลมสูบตนอนเอา
เออมันจึงบ่เจ็บหลัง
เออแมนอยู่
อันนี้เสือโอ้ยเจ็บหลัง
ไอ้ที่นอนลมน่ะเนาะ
อืมว่าจะไปเบิ่งอยู่มันมันกว้างปานใดสนมันพอนอนได้อยู่บ่
ก็ถ้าเอาละระดับเตียงมันก็น่าจะได้นะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าห้าฟุตนะนี่
บอก
ห้าฟุตหรือหกฟุตน่าจะหกฟุตนะนี่
คุณจักแค่สมอนห้าฟุต
หกฟุตห้าฟุต
<laughs> วัดแล้วเหรอคะ
ไม่มันดูความเตียงเนี่ยมันก็ประมาณห้า ห้าฟุตครึ่งเกือบหกฟุตนะ
อยู่ที่บ้านใหญ่กว่านี้อีกใหญ่มากเอาไปไม่ได้นั้น
อืม อันนี้มันแข็งแรงนะเนี่ยไม้อย่างดี
แข็งแรงนอนสองคนก็ได้สบายสบายอันนี้
กี่คนก็ได้ แต่มันจะแออัด
สี่คนมันไม่ได้และตกเตียงคนเดียว
ใช่ ถ้านอนไม่ดิ้นถ้านอนแบบไม่มีที่นอนก็นอนได้สามคนนี้
โอ้สามคนจะไปขึ้นตรงไหนคะสมอน
สมมติว่า ตะแคง คนข้างๆก็ตกแอบ
จะแข้งนอนจะทาเดียวกับบ่ได้แล้วมันสิ
เมื่อยเนาะ
คัดขาคัดแข้งเลย
อืม มันไปยัง
ไปยัง
น่ะ ไปดู
ไปดูหยัง
นั่นแหละมันไปยัง
ยังคือเก้าข่อยเบิ่งล่ะเขาไปชาร์จแบตอะหั่นน่ะ
ฮะ
มันยังบ่ไปใส่
ในแม่หันหน้ามาสิ
อืม
เจะปลุก
อ่าไปแล้วบอกวันนี้ จะไปหากินข้าว
อ้าวมันไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
ไปในซ้ายหันน่ะไล่ออกมาอยู่ข้างล่างน่ะ
อยู่ใส่
อุ้ย
เฮ้ยบ่มี ไปแล้ว
บ่ขอสิสี่ให้เจ้าเบิ่ง
บ่มี ไปแล้ว
ไปทางไหนล่ะสมอนเออ
อ้าวไปแล้ว
แสดงว่ามันไปแถวนี้ละมันต้องเข้าข้างในแถวฟ้า
เฮ้อบ่มีหมองเขา
ฟ้าหลังนี่
ไปแล้วเขาลงข้างล่างแล้ว
ตรงข้างล่างก็ไปข่าวตามถุงตามไทยนู่นนั่นแหล้ว ไปให้ระวังเอาเหลียวไขมัน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เสือพาไปด้วย
ขึ้นไปข้างบนบางทีมันก็ขึ้น